ความยาวประมาณสองชั่วโมงเศษๆประมาณยี่สิบกว่าเพลงนะฮะซึ่งมีการเอาเพลงบางเพลงของเราเอาไปดัดแปลงเป็นลูกทุ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของทีมงานที่ว่าเราอยากฟังเพลงสากลให้เป็นเพลงลูกทุ่งทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เข้าสู่ preliminary แล้วก็ final วันที่ยี่สิบเก้าจะรู้ครับว่าใครจะเป็นทีม Miss Grand Thailand ทีมใหม่ครับ
อืม
อืม
ก็ขอบคุณจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ
อย่าง ค่ะ
เอาจริงๆแล้วต้องขอบคุณพี่ยาแหละเพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ยาเองก็อาจจะไม่ใช่คนที่ทำนางงามมานานมากนักเพียงแค่เป็นนักธุรกิจท้องถิ่นที่หาดใหญ่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็รักการทำนางงามกับเราโดยเริ่มต้นจากมิสแกรนด์จังหวัดสงขลานะฮะก่อนหน้านี้ก็เป็นจังหวัดอื่นมาก่อนนะครับแล้วก็ในอนาคตอันใกล้ก็จะเป็น Miss Universe สงขลา ก็หากถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับซึ่งหลายคนอาจจะมีการแบบดราม่าบ้างอะไรบ้างก็ผมก็ขออภัยแทนพี่ยาด้วยละกันเพราะว่าแกก็เป็น
อืม
มือใหม่หัดขับนะฮะซึ่งลูกน้องก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินแต่ทางเราก็พยายาม support ด้วยองค์กรกลางอย่างเต็มที่ทุกอย่างก็น่าจะดีครับไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับผู้เข้าประกวดนะครับแล้วทุกคนก็เข้าใจกันดีครับ
อันนี้
เพราะอย่างมีเมื่อกี้ก็คือร้องไห้เลยค่ะ
ใช่
ไม่หรอกครับไปกดดันแกเพราะว่าผมก็บอกแกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนมาเสร็จงานฟ้าผมก็นั่งคุยอยู่กับแกจนถึงประมาณตีหนึ่งครึ่งก็บอกว่าทุกอย่างมันดีนะครับเพียงแค่ว่าแกเป็นคนที่คิดเยอะ
ค่ะ
เกรงใจเพราะเนื่องจากว่า <coughs> รองอันดับสี่เนี่ย จริงๆมันมีแค่ยี่สิบคนเข้ารอบแล้วมันก็เกินมันก็เป็นยี่สิบสองคน พอยี่สิบสองคนเราจะตัดเหลือสิบก็ยังเกินอีกเพราะว่ารักพี่เสียดายน้องอ่ะไม่เป็นไรมันเป็นเวทีที่เราไม่ได้ซีเรียสมากในรอบแบบนี้เอาไปสิบสองคนพอไปสิบสองคนแกก็เสียดายอีกแกก็เลยว่าขอเอาครึ่งหนึ่งเอาหกคนนั่นคือสาเหตุที่ทำให้สายสะพายกับป้ายนั้นไม่ได้ทำมาเผื่อเพราะมันแก้งานหน้างานจริงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกาศคนแรกก็ใส่สายสะพายใช่ไหมฮะมอบพอคนที่สองออกมามันไม่มีก็คือเจ้าภูเก็ต นะพอเสร็จเรียบร้อยไปถ่ายรูปหมู่ แกก็ คิดกระทันหันทีมงานบอกว่าลองแบ่งกันแกก็เลยเดินไปหยิบป้ายมาให้ภูเก็ต
ค่ะ
ด้วยความที่แกเป็นคนที่เร็วอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันอาจจะไม่ได้แบบ มีเทคนิคเยอะอ่ะหยิบปุ๊บวางปั๊บ
อ่า
คนก็เลยไปดราม่าแกแกก็เสียใจ
อื
<laughs> ก็นิดนึงแกก็เลยรู้สึกว่าเออตายแล้ว
ม
แล้วทำไมแบบโดนโดนบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยก็ยก อ่าก็คิดว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือจะตัดภูเก็ตออกแกก็บอกว่า เดี๋ยวก็จะรู้สึกแย่ นะจะตัดมิเชลออก มิเชลก็ดันตอบดีทุกรอบเลยอ่ะแล้วแข็งแรงมากผมก็เลยบอกงั้นเอาไว้ทั้งคู่ ไม่พอไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่รอบสำคัญที่สุด ก็ใครใส่ก็ใส่ไปใครไม่ใส่ก็ยืนแล้วก็วันนี้ออกไปพบ หน่วยงานราชการอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เฉพาะคนที่ใส่สายสะพายชนะก็คือนิวยอร์กกับมงกุฎที่เหลือไม่มีใครใส่สายสะพาย
อ่า
เป็นการแก้ปัญหาก็คือทุกคนเป็น แต่งตัวธรรมดาครับ
เมื่อกี้พี่ณวัฒน์บอกว่ามีโอกาสที่ที่มีจะมาทำ เอ็ม ยู ที สงขลา
เซ็นเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยแพงด้วย
เสร็จเรียบร้อย ตัวแพงด้วยตัวเหตุการณ์นี้จะทำให้มีถอดใจไหมคะ
ไม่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 ไอ้ถ้าเขาทำเองของเขาคนเดียวอ่ะในจังหวัดอ่ะไม่ได้เคยเกิดปัญหานะ ยกเว้นมาเที่ยวนี้แหละคือ demand เยอะต้องยอมรับแต่คำว่า
อืม
demand เยอะมันก็ไม่เยอะเกินกว่าที่ปกติเราจะรับได้แต่เนื่องจากว่าแกอาจจะมือรองรองของแกเนี่ยอาจจะตั้งรับไม่ทัน
อืม
ถ้าเป็นจังหวัดอื่นมันจะมีแบบตัวเล็กตัวน้อยที่คอยปกป้องคอยวิธีการอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างเนี่ย one stop service อยู่ที่แก
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าแกทำงานเหนื่อยและหนักแล้วก็จะทำอะไรแกก็ต้องหยิบจับด้วยตัวเองอันนี้ก็ผมว่ามันก็เป็นงานเรียนรู้นะผมเองเริ่มต้นมาวงการนางงามผมก็ผิดพลาดในช่วงแรกๆมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับแต่ไม่ได้มีความผิดพลาดถึงขนาดทำให้งานเสียนะแต่มันเป็นสายล่อฟ้า
ค่ะ
ให้กับแฟนคลับหลายๆคนซึ่งแฟนคลับหรือด้อมเนี่ยเขาจะแบบ ละมุนละม่อมกับ ผู้เข้าประกวดที่เขา support
อืม
พอเขาเห็นอย่างนี้เขาจะบ่นอย่างนั้นมาเห็นอย่างนั้นเขาจะบ่นอย่างนี้ อ่ามีอ่าพี่ยาเขาเลยบอกว่าถ้าหนูไม่ไปหยิบมาให้กชเบลสักอย่างหนึ่งแฟนคลับกชเบลก็จะต้องมาถล่มด่าหนูอีก
อืม
หาว่าไม่แยแส หนูก็เลยทำตัวไม่ถูกเขาก็เลยน้อยใจ หนูก็อาศัยสะพายเธอไปเอาป้ายมาให้เร็วๆเพราะว่าหนูเห็นว่า
อืม
ทุกคนกำลังถ่ายรูปหนูก็ไม่อยากจะชักช้า
อืม
หยิบเร็วแล้วก็แบบจะได้ถ่ายต่อแกแกพูดอย่างนี้ครับก็น่าจะ
ค่ะ
อืม
เป็นอย่างนั้นครับไม่ได้มีอะไรครับ
ค่ะพี่วัดค่ะกับวันนี้ที่พี่วัดได้มีการพูดในอ่ากับน้องๆว่าจะมีเรื่องการเขาเรียกว่าตรวจสอบพีดีให้มากขึ้นหลังจากนี้
อืม
ครับผม
สำหรับพีดีที่แบบเทนางงามหรืออะไรอย่างนี้
ปีนี้มีนางงามที่ถูก พี ดี เทหลายคนเหมือนกันนะต้องยอมรับเพราะว่าก็เดี๋ยวห้องดำเนี่ยเราจะสัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะติ๊กเอาไว้ว่าได้รับแรง support อย่างต่อเนื่องจาก พี ดี หรือเปล่า
อืม
นะฮะซึ่ง <coughs> ต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยหายไปเลย นะจัดเสร็จได้เงินค่าสปอนเซอร์เสร็จอะไรเสร็จก็ไม่ได้มาเลยแล้วก็ไม่เคยเจอเขาเลย
อืม
ก็ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยน พี ดี ประเภทนี้เพราะว่าเกรงว่ามันจะกลายเป็น <coughs> เรื่องที่เดี๋ยวมันลามไปเรื่อยๆเห็นคนนี้ทำได้คนนั้นก็ทำได้
อืม
กลายเป็นว่ามาจัดเพื่อเอาอีเวนต์
อ่า
ในวันประกวดแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะไปไกลถึงขายตำแหน่ง นะฮะพูดง่ายๆว่าเราต้องเข้าใจโลกว่า
อืม
บางคนเนี่ยมาเพื่ออยากมีเงินเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเสียเงินจากเราไปจำนวนหนึ่งสมมุติเสียเงินไปบางจังหวัดมันเล็กอะอย่างมิสแกรนด์เนี่ยอาจจะเสียไปแค่แสนเดียวแสนเดียวเนี่ยเขาก็ไปขอสปอนเซอร์สองรายเขาก็ได้ แล้วเขาไปขอเพิ่มเพิ่มเขาก็ได้เงิน
อืม
แล้วเขาก็ไปเชิญกรรมการเขาก็จ้างกรรมการอยากมาขึ้นเวทีมีหน้ามีตาก็คนละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นมันก็ได้เยอะ <coughs> เสร็จเรียบร้อยเขาก็ถามนางงามอีกว่าเออถ้ามงแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาที่ได้ยินมานะครับมันก็ทำให้เขาก่อให้เกิดรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบอะไร
อืม
อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่วัฒนธรรมเราอยู่แล้วเดี๋ยวจะจะดูแลให้ครับ
จะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ไหมพี่ณวัฒน์ไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นทุกปีครับเพียงแค่ว่าพยายามอย่าให้มันเอิกกระเลิกและลดน้อยถอยลงเพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมเห็นแก่ได้อยู่แล้ว
อืม
นะฮะสังคมที่เห็นแก่ตัวแล้วไม่รู้จักคำว่าหน้าที่รับผิดชอบรู้จักจะชอบแต่เวลารับผิดชอบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ชอบได้เงินอย่างเดียวครับ
อืม
ณตอนนี้ที่พี่วัดทราบมามีกี่จังหวัดอะคะ
มีประมาณตอนนี้ให้คุณปูเช็คอยู่มีประมาณห้าจังหวัดหกจังหวัด
อืม
นะฮะที่คุยกับน้องแล้วน้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแล้วก็ไม่ได้เจอเจอ นะฮะ พี ดี ก็ไม่ได้มีการ support อะไรส่วนมากอยู่กับทีมหลังบ้านของน้องส่วนตัวที่ทำชุดประจำชาติทำนู่นทำนี่
อืม
พี ดี ก็ไม่รู้ไปไหน
อืม
นะฮะก็เดี๋ยวก็จะจัดการให้นะครับปีหน้าถ้าใครสนใจก็หลังจากประกวดเสร็จเราก็เตรียมตัวนะหา
อืม
พี ดี จังหวัดได้เลยครับ
อืมอันนี้อันนี้พี่วัดได้มีการออกเป็นหนังสือแจ้งไปหรือยังคะ
นะฮะ โอ้ผมว่าไม่จำเป็นต้องแจ้งครับเพราะว่าสัญญามันหมดอายุในวันที่ยี่สิบเก้านี้หลังประกวดเสร็จหมายถึงว่าหมดอายุโดย
อืม อ่า
automatic นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดการใหม่เลยว่าเราไม่ได้ปลดระหว่างทาง
ค่ะ อ่า
ก็คงไม่ต้องแจ้งเพียงแค่เราไม่ให้สัญญาใหม่ก็แค่นั้นเองครับ
คนที่เคยทำแบบนี้พี่ณวัฒน์จะมีโอกาสให้เขาในอีกรอบใหม่ไหมหมายความว่ามีมีโอกาสให้เขาไหมหรือว่าตัดแล้วตัดเลย
มัน มันมี มันมีทั้งคนที่ให้และคนที่ซ้ำซากก็ไม่ให้
อืม
และคนที่แบบ ไม่ได้มีฐานะเพียงพอในการจัดงานจริงๆก็ไม่ให้
อืม
บางคนจัดงานแปลกๆในปีนี้หลายๆปีที่ผ่านมาก็มีเราก็คงไม่ให้นะครับบางคนแบบจัดแล้วแบบ
อืม
แบบมั่วๆแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์มันก็หายไปนะครับมีฮะมีเป็นเรื่องปกติครับ
อืม
พี่วัดแล้วแบบ พี ดี เทแบบเนี้ยแล้วเรื่องเงินรางวัลของน้องๆอะไรเงี้ยน้องๆเขาได้
เอ่อผมยังไม่ได้ก้าวเข้าไปถึงตรงนั้นนะครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิ์ขาดอยู่กับเขากับ พี ดี เพราะผมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในส่วนที่ไม่ใช่หน้าที่ของผมหน้าที่ของผมคือควบคุม พี ดี หมายความว่าให้ปฏิบัติต่อเราตามข้อตกลงตามเงื่อนไขตามลักษณะของการทำงานแต่ว่าถ้าเรื่องลึกลับกว่านั้นเนี่ยเอาจริงๆเราเราไม่อาจจะเข้าไปเกี่ยวได้
อืม
นะครับแต่ว่าเราอาจจะช่วยบอกได้ว่า เอ๊ะมันจริงหรือเปล่าไปจัดการให้เรียบร้อยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าในเรื่องของคน สองคนสามคนที่เขาคุยกันเนี่ยเขาคุยกันในวงล้อมว่าอะไร
อืม
นะฮะซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับ
เอาเรื่องฝ้ายไหม
ครับผม ค่ะพี่ว่าค่ะทีนี้เรื่องฝ้ายบ้างค่ะตอน
ขอถามเรื่องฝ้าย
ครับ
วันนั้นเห็นน้องมาหาพี่ณวัฒน์ด้วย
นี้
ครับผมก็
พอทราบปัญหา
ก็ได้กลับมาทำงานด้วยกันแต่ไม่ได้เซ็นสัญญานะครับ
ค่ะ
ก็ในประเทศไทยส่วนมากก็ต่อไปก็คงจะทำงานกับฝ้ายมากขึ้น
อืม
อืม
อย่างวันที่สามสิบมีนาคมนี้ก็จะเป็นนะฮะ fan meet First Fan Meet in Bangkok นะครับก็คืออ่าศิลปินก็คือฝ้ายนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญก็คืออิงฟ้า
อ่า
นะครับได้เปิดขายบัตรไปเมื่อเช้านี้สิบโมง บัตรในราคาแพงๆคือแพงสุดคือ แปดพันห้าร้อย เกลี้ยงปุ๊บในพริบตาเลยไม่เหลือเลยสักใบเดียวราคาอื่นก็เกือบหมดแล้วเหลือ
อ่า
สี่พันห้าร้อย ประมาณสัก ประมาณสักแถวๆร้อยที่น่าจะได้
อืม
ในจำนวนที่ประมาณ สามพัน ที่ก็เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างน่าตกใจ
อืม
อืม
นะทุกอย่างเรียบร้อยดีพรุ่งนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วครับ
อืม
พรุ่งนี้ก็เริ่มซ้อมกันแล้วก็เริ่มเตรียมงานกันก็จะใช้ เวทีเป็น Miss Grand Thailand เสร็จแล้วคืนนั้นจบวันรุ่งขึ้นก็ดัดแปลงเวทีพื้นก็คงจะเป็นส่วนเดิมแล้วก็ดัดแปลงการตกแต่งแล้วก็งานก็เริ่มตอนกลางคืนวันที่สามสิบเลยครับ
อืม
พี่พี่ณวัฒน์พอทราบปัญหาของน้องไหมคะ
อืม เออ
ว่าแบบเรื่อง
ก็น้องคืนสัญญากับต้นสังกัด
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าคู่จิ้นเดิมก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วนะฮะอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวของเขานะครับสำหรับบริษัทเก่ากับทั้งน้อง <coughs> ทั้งน้องฝ้ายและโยโกะ นะฮะซึ่ง ผมก็ได้ฟังจากทางฝ้ายพูดในบางเรื่องซึ่งถ้าเป็นนโยบายของบริษัทเนี่ยเราก็ยอมรับในความคิดของแต่ละคนผมก็ได้บอกฝ้ายว่า สัญญามันยังอยู่อีกสองปีถ้าเกิดฝ้ายจะเคลียร์ตัวเองต้องเคลียร์ด้วยกฎหมายก็คือเคลียร์เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็เซ็นยกเลิกสัญญาให้เรียบร้อยถึงจะ เข้าใจตรงกันว่าชีวิตเราสามารถจะไปทางไหน ซึ่งฝ้ายก็ไปจัดการตัวเองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณสัก ประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่ผ่านมา
น้องได้บอกเหตุผล
ก่อนที่จะมาหาผม
น้องได้บอกเหตุผลที่แท้จริงไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นถึงแบบไม่ไปต่อกับค่ายเดิม
อื มผมว่า ก็น้องบอกว่ามันไม่แน่ใจเรื่องในอนาคต นะเพราะน้องรอผลงานอยู่ผมว่าหนึ่งในก็คือที่น้องรู้สึกนอยนะครับก็พูดได้ก็คือ Four Element เป็นซีรีส์ เหมือน <coughs> เหมือนซีรีส์ของ ขุนเขาสี่เรื่องเรียงกันอย่างเงี้ยฮะแต่ผมจะเรียกว่า
อ่า
Four Element นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คาดการณ์ว่าฝ้ายจะเป็นหนึ่งในเรื่องนั้นมีนะมีอิงอิงลอดนะฮะแล้วก็มีอีกสามคู่หนึ่งในสามคู่ก็จะเป็นฝ้ายกับโยโกะ
อืม
นะซึ่งขอคิวและขอคอนขอ confirm กลับไปปรากฏว่าทางค่าย ให้เหตุผลมาว่าไม่สะดวก
อ่
นะฮะไม่สะดวกใน
อืม
า
การรับเล่น นะฮะซึ่งผมผมเดานะฮะฝ้ายก็คงเสียใจจากเรื่องนี้ด้วยว่า ไม่มันมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับฝ้ายอยากเล่นแล้วฝ้ายก็คิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดีเพราะฝ้ายกำลังมา
อืม
อืม
นะครับแล้วก็เราก็ เล่นกับคู่ที่ดังๆอย่างฟินเบคก็เล่นด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เนี่ย Four Element เนี่ยจะมีแต่คู่ที่ปังๆหมดเลย
อ่า
ซึ่งฝ้ายก็รู้สึก เสียใจก็โทรมาหาผมว่าจริงเหรอพี่ณวัฒน์ ใช่แบบไม่ให้หนูเล่นจริงๆเหรอเพราะว่าเรื่อง Four Element เนี่ยผมเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยกันพัฒนาเรื่องนี้กันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าครับแต่เราก็เคารพนะทางฝ้ายบอกมาอย่างทางค่ายบอกมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็บอกฝ้ายไปบอกว่า ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้เล่นเรื่องนี้โอกาสหน้าเดี๋ยวเล่นเรื่องใหม่ด้วยกันได้ครับ
อัน
อืม
เขาก็คงเสียใจนิด
นี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นฟางสุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายของฝ้ายใช่ไหมคะพี่ณวัฒน์ที่แบบ
ๆครับฝ้ายก็บอกว่าก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองจะมี plan อะไรในอนาคตเพราะว่ายังไม่ได้แจ้งบอกชัดเจนว่าจะมีซีรีส์อีกไหมหรือจะมียังไงอะไรเงี้ย ฝ้ายก็เลยคิดหนักก็ก็ผมว่าเขาตกลงกันด้วยด้วยดีแล้วนะเพราะเนื่องจากว่ามีการเซ็นสัญญายกเลิกก็ถือว่า ต่างคนต่างแยกทางกันเดิน ในในในเส้นทางไหนเส้นทางมันตอนนี้ฝ้ายก็จะเป็นศิลปินเดียวยังไม่มีจิ้นกับใครครับ
อืม
ยังไม่มีจิ้นกับใครแล้วก็ เอ่อหลายๆข่าวก็กลัวว่าจะจิ้นกับไผ่หลิวไหม
อืม
อะไรเงี้ยต้องบอกตอนนี้ว่ายังไม่มีจิ้นกับใครนะ ฝ้ายยังอยู่กับฝ้ายคนเดียวเป็นฝ้าย alone
ค่ะ
อืม
นะซึ่งก็ได้วางคอนเซ็ปต์ของฝ้ายให้เป็นฝ้าย alone ไปก่อน
อย่าง
อืม
นะ
อย่างคู่จิ้นเก่าอะค่ะเขาเคยโดนถูกทำร้ายแบบเนี้ยพี่ณวัฒน์ฝ้ายโดนบ้างไหมคะได้ปรึกษา
เออฝ้ายฝ้ายได้มีมาเล่าให้ไหมคะ
อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
พี่ณวัฒน์ไหม
จากนี้เป็นต้นไปก็คือฝ้ายเดินหน้าเป็นตัวของตัวเองรับงานเอง
อืม
นะครับแต่ว่ามีอะไรฝ้ายก็จะมาปรึกษาผมแต่ผมไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้ได้เปอร์เซ็นต์จากงานฝ้ายเลย
อืม
นะแต่ดูฝ้ายให้ในฐานะเป็นที่ปรึกษาให้เพราะเนื่องจากฝ้ายเองก็เป็น Miss Grand Thailand ปี สองพันสิบหก แล้วก็ฝ้ายกับผมสนิทกันมาตลอดเส้นทางฝ้ายมีสัญญาอยู่กับผมห้าปีเต็มๆก็อยู่จนครบสัญญาแล้วยังเป็นพี่เลี้ยงฝ้ายต่อในระดับใกล้ชิดอีกปีสองปีเรียกว่าจนหมดสัญญาช่องเจ็ดก็ผมเป็นคนดูแลทั้งหมด จนออกมาเป็นอย่างนี้แรกๆฝ้ายก็ยังไม่ได้เป็นคู่จิ้นก็มาร่วมงานกับผมในการแถวๆงานหมอลงหมอลำทุกคนคงเห็นแล้วคู่จิ้นถึงจะเกิดขึ้นทีหลัง
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้คู่จิ้นของฝ้ายก็ได้จบลงแล้ว
อืม
ก็ตอนนี้ก็รอดูฝ้ายเติบโตไปในเส้นทางอื่นครับ
อย่างในวันที่บอสโพสต์อย่างในวันที่บอสโพสต์ประกาศต้อนรับลูกสาวกลับอะค่ะ
การเจอน้องล่าสุดน้องเครียดไหมคะ
ครับ
คือวันนั้นเขาแบบเสียใจขนาดไหนบอส
ก็เป็นธรรมดานะเขาก็ร้องไห้ของเขาเป็นเรื่องปกติ <laughs> อยู่แล้วว่าฝ้ายก็เป็น เป็นเซนซิทีฟ ตั้งแต่ไหนแต่ไรฮะเพราะฝ้ายเขาอยู่คนเดียวเขาเติบโตมาด้วยตัวเขา
อืม
ใช่ไหมถ้าทุกคนรู้ภูมิหลังของฝ้ายใช่ไหมฮะเรื่องครอบครัวเนี่ยฝ้ายอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้อบอุ่น มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าฝ้ายเองก็อย่างเรื่องดราม่าแรกๆไม่ แม่เมื่ออะไรเขาก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไรสักอย่างในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นผมก็อยู่กับเขามานานจนผมก็ support เขาในทุกเรื่องเขาจะไม่มีวันไปไปไหนจากผมหรอกผมรู้ว่าเมื่อเขาลำบากเขาก็กลับมาทุกครั้งนะแต่เมื่อเขาโตผมก็ปล่อยเขาเติบโตแต่ว่าตอนนี้ผมก็พยายาม support เขางานนี้ผมเป็นคนดูแลให้ทั้งหมด
อืม
จำหน่ายตั๋วธีมเพลง <coughs> แล้วก็ให้อิงฟ้าไป support เพื่อให้ทุกอย่างมันไปต่อเข้มแข็งซึ่ง ฝ้ายเองเขาก็มีแฟนคลับที่เข้มแข็งมาก
อืม
แล้วก็ดีใจที่แฟนคลับ international ของเขาเนี่ยจองบัตรเยอะมาก
อืม
แฟนคลับไทยก็ในระดับหนึ่งแต่อินเตอร์เยอะมากๆครับ
อืมสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไง
แต่เรื่องของฝ้าย
ฮะ
บ้างคะสภาพจิตใจของคุณฝ้าย
อ๋อฝ้ายโอเคนะครับตอนนี้ก็ฟอร์มทีมขึ้นมา ทางด้านการทำงานก็มาประชุมกับผมก็มีทีมเพิ่มขึ้น
อืม
ก็ทำตัวเป็นศิลปินทั่วๆไปก็คือมีผู้ช่วยทางด้าน
อ่า
ดูแล financial ดูแลความถูกต้องกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูแลครีเอทีฟร่วมกันแต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายยังไม่มีเนี่ยก็คือ ยังไม่มีทีมผลิตยังไม่มีพื้นที่ยังไม่มีครีเอทีฟทางเราก็ทำให้ในทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันที่สามสิบนี้ก็คือจะเป็นงานของ เอ็ม ที ไอ ที่เป็น production ให้นะค บ
อืม
นะ
เรื่องเรื่องน้องโดนข่มขู่อะไรเงี้ย น้องเจอบ้างไหมคะพี่ณวัฒน์เพราะว่าฝั่งโยโกะโดนเยอะมาก
เท่าที่ผมทราบไม่ เท่าที่ผมทราบไม่มีอะไรนะครับเพราะฝ้ายเองเป็นคนที่ ใช้ชีวิตในโซเชียลเก่งนะ
อืม
อ่าเขาจะรู้ว่าเขาจะวาง positioning ตรงไหน แล้ว เขาไม่ยังไม่พูดบ่อยๆอย่างที่ผ่านมาจน จนเซ็นสัญญาแล้วอะไรแล้วเขาถึงจะเริ่มพูดครั้งแรกครั้งเดียว แล้วเขาก็บอกเขาจะไม่พูดอีก
อืม
อืม
ก็ก็ก็คือเป็นการหลีกเลี่ยงอ่าที่จะปะทะกับเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะตอนนี้เขาก็ทำธุรกิจด้วย ก็ไม่ว่าทำเสื้อทำ merchandise นะฮะแล้วก็ทำร้านตัดผมใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ที่ดีในทุกๆมิติที่ฝ้ายหากินด้วยการเป็นนักธุรกิจผสมผสานกับนะฮะเป็น
อืม
ศิลปิน
คนที่แบบขายงานทางด้านคู่จิ้นครับผมผมว่าเขาประสบความสำเร็จเขาเป็นคนที่ขายของเก่งมาก
อืม อืม
บางวันเขาขายได้เป็นสิบล้านนะครับ
อืม
จริงๆครับเขาเก่งนะฮะยอมรับว่าเขาขายของเก่งโดยเฉพาะของของเขาขายของให้กับคนต่างชาติ
อื
อืม
เป็นหลักตลาดต่างชาติเขาดีมากครับ
ม
อืม
อืม
ก็ฝากด้วยนะครับวันที่สามสิบ นะฮะแต่ว่าบัตรมันเต็มแล้วนะอาจจะเหลือสักเมื่อเมื่อเมื่อบ่ายนี้เช็คก่อนลงมาก็คือเหลือประมาณสักร้อยใบร้อยใบก็เหลือแค่ราคา
อ๋อ
สี่พันห้าร้อย ข้างหลังเต็มข้างหน้าเต็ม ตรงกลางๆที่ดีๆเต็มเหลือ สี่พันห้าร้อย ริมๆนิดๆหน่อยๆ
ข้างๆอืม
ถ้าใครรักฝ้ายจริงๆนะครับก็มาได้นะครับที่ เอ็ม จี ไอ Hall ของเราครับ
มีโอกาสจะเพิ่มรอบไหมครับ
เชิญสื่อไหมคะพี่วัด
เชิญครับยินดีฮะเราเป็นคนจัดเชิญนะพี่เต้ยเชิญไหมแล้วแต่พี่เต้ยจะเลือกนะ
มีโอกาสจะเพิ่มรอบไหมครับพี่วัด
เออผมคิดอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมกำลังดูว่า ถ้าเพิ่มรอบเนี่ยมันกลายเป็นวันจันทร์ข้อเสียก็คือมันเป็นวันที่ทุกคนต้องทำงาน นะฮะแล้วก็วันอังคารเนี่ยพอเราต้องเริ่มก่อสร้างงานอีเวนต์ใหม่ของคนอื่นที่เขามาเช่า
อืม
ก็เลยไม่แน่ใจโอกาสจะเปิดคิดว่าอาจจะไม่มีแต่โอกาสในอนาคต กำลังคุยกับฝ้ายอยากทำคอนเสิร์ตเดี่ยว
อ
ที่เป็นฝ้าย alone จริงๆก็คือคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบที่ไม่ใช่
ืม
fan meet อยากอยากเห็นน้องมีคอนเสิร์ตแบบอิงฟ้าอยากเห็นน้องมีคอนเสิร์ตแบบสแน็คเหมือนชาลอตที่เป็นคอนเสิร์ตแบบห้อยหัวตีลังกา
อืม
นะครับทำอะไรได้ทุกอย่างเพราะฝ้ายเนี่ย เรื่องความเป็นนักร้องเนี่ยฝ้าย มีมากอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืม
นะทุกคนคงจำได้ว่าผมเคยออกเพลงให้ฝ้าย
อืม
นะฮะแยกทางกันเดินเคยฟังไหมฮะ เพราะมากเลยนะฮะเป็นเพลงที่ออกมาประสบความสำเร็จไปดูได้ในแกรนด์ทีวีเดี๋ยวเอาเราจะเอามา
อืม
reboot ให้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วฝ้ายเป็นคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้เพราะมากๆเพราะแบบประกวดก็ชนะทุกเวทีอะประมาณนั้นเลยแล้วร้องเพลงสากลแล้วฝ้ายเป็นคนที่ร้องเพลงจีนเก่งมาก
อืม
เป็นคนที่มีศิลปะและเล่นกีตาร์ได้แบบพริ้วที่สุดคนหนึ่งสำหรับนางงามที่เล่นกีตาร์ออกงานได้มีฝ้ายสุภาพรคนเดียวผมยังเรียกสุภาพรนะ
อื ม อ่า
นะเพราะผมไม่ติดกับชื่อใหม่ฮะ
ค่ะ
นะผมติดกับชื่อเก่าชื่อชื่อใหม่ชื่ออะไรนะ
อ่า พี่ระยา
พีรยา เห็นไหม
พี่วัดค่ะย้อน
ฝ้ายพีรยา
ขอย้อนถามเรื่องคู่จิ้นถ้าคู่จิ้นของฝ้ายค่ะ คืนสัญญากับค่ายเดิมแล้วบอสสามารถแบบเอามาปั้นได้ไหม
อ๋อผมมั่นใจว่าเขาไม่คืนครับยังไงก็ไม่คืนเพราะว่า
อ๋อ
ที่เดิมเขาก็มีแนวทางในการให้น้องเขามีทางเดินที่ชัดเจนที่ผมทราบแต่เป็นสิทธิ์ของเขาให้เขาให้เขาเป็นคนพูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่น้องจะออกมาเป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นน้องก็อยู่ในตรงนั้นดีแล้วเพราะว่าไม่ออกมาอยู่แล้ว <laughs> เชื่อผม นะมีฝ้ายคนเดียวที่ได้ออกมาแต่ว่าฝ้ายจะเป็นอย่างไรต่อก็ น่าจะอยู่แบบสดๆไปสักประมาณสักครึ่งค่อนปีน่าจะเป็นจังหวะที่ดีครับ
ฝ้ายสวยครบเครื่องขนาดนี้จะมีโอกาสลง เอ็ม ยู ที ไหมคะบอส
เอาจริงๆคนชอบให้ฝ้ายลงนะก็ก็เคยแซวเขา วันที่มาก็บอกเอาไหม เอ็ม ยู ที สักหน่อยไหม
อ่า
อะไรเงี้ยฝ้ายก็บอกอีกแล้วเหรอแต่หนูสามสิบไปแล้วนะบอกเอ้าเธอไม่รู้เหรอ เอ็ม ยู ที แปดสิบเขาก็เอาอยู่ เขาบอกว่าเออมันก็น่าคิดนะแต่หนูก็ไม่ค่อยว่างช่วงนี้หนูเก็บตังค์ก่อนละกันนะอะไรเงี้ยจริงๆฝ้ายเป็นโมเดลที่แบบ
เออ
ผมว่า Miss Universe ชอบนะ
อืม
อืม
พี่วัด
เออแล้วแล้วแล้วคุณแอนก็เคยถามว่า นางงามของบอสอ่ะคนนั้นน่ะไอ้ฝ้ายอ่ะมันยังอยู่ไหมเคยถามจริงนะบอกทำไมเหรอทำไมถามนะเออมันเป็นนางงามที่แบบ
อ่า
เออแบบชอบมากเลยอ่ะแต่ไหนแต่ไรก็ยังนึกถึงเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่วัดถ้ามีพี่วัดมีแซวๆอย่างนี้แสดงว่าคนมงใหญ่แกน สามารถมาประกวดได้เหรอ
มันลงได้
เอาจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ลงนะครับพูดตรงๆไม่อยากให้ลงกลัวกลัวว่าเดี๋ยวจะเสีย record
อืม
นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะลงได้อะน้อยมากๆนะครับผมไม่ได้อยากให้ลงหรอกก็ก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราอยากให้มีมงแกรนด์ที่มันยังคงอยู่ยงคงกระพัน
อืม อืมอืม
แต่ว่ารองหนึ่งรองสองรองห้าผมว่ามากันเยอะแน่ในหลังจากปีนี้เป็นต้นไป
อืม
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 ปีปัจจุบันเนี้ยยี่สิบห้าเนี่ย อาจจะมาน้อย นะครับน่าจะยังเป็นช่วงผลัดใบจากเวที Universe Thailand เก่าที่ยังถาโถมกันเข้ามา น้องเขาก็ wait and see บางคนก็บอกว่าพี่หนูไปรอสองหกดีกว่าสองเจ็ดอะไรเงี้ยเพราะว่าน่าจะเป็นแบบสไตล์คนรุ่นใหม่หรือ คนกลุ่มใหม่เขาก็เลยไม่อยากเข้ามาในช่วงนี้ครับ
อืม
นะซึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยมาก น้อยจริงๆครับน้อยจริงมีคนถามมาว่าฝ้ายอีกนะ
อืม
อิงฟ้าไปได้ไหม
อ่า
เออ
<laughs> ก็บอกตรงๆว่าไม่ต้องไปแล้วครับ
อ่า
อืมโกโก้ล่ะคะ
นะพอแล้ว โก
โกโก้ไปไหนคะตอนนี้
โกโกโก้ไปไป
ไปดี
ไปดีแล้ว
อ่ะ
ไปดี
ถ้าอยากเจอเขาก็ทำสังฆทานเดี๋ยวเขามา
ก็คือเราอนุญาตลองคนอื่นได้แต่คือมงใหญ่
คือเราไม่ได้บอกว่าไม่อนุญาตที่หนึ่งนะแต่ว่า ไม่แนะนำ
อืม
แต่ถ้าชาตินี้แล้วฉันอยากลงจริงๆไม่ได้แล้วฉันจะจะเป็นจะตายก็ลงได้ครับ
ๆอ่า อ่
อ่
เพราะมันมันเป็นข
า
า
องเราทั้งหมดทำไมจะลงไม่ได้
อืม
เออ
นะฮะแต่ว่าถามว่าเสี่ยงไหม ในไทยแลนด์คุณอาจจะไม่ได้เสี่ยงมากเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเราประกวดยังไง
อืม
แต่ว่าระดับอินเตอร์เราก็ช่วยไม่ได้นะ Universe ใหญ่แล้วก็แล้วแต่เขานะ
เออ
เออถ้าไม่ได้มาเกิด ตุ๊บ top สิบอะไรขึ้นมา <laughs> ก็ตัวใครตัวมันนะ มันก็ลำบากนะฮะก็ต้องไม่เสี่ยงจนเกินไปแต่ถามว่าถ้าจำเป็นอยากจะไปไม่ไปไม่ยอมก็ไปได้ครับ
อ่า
อืม
แต่ลองลองแนะนำให้ไปเพราะว่าของเรามีสายบิวตี้ควีนเยอะที่ไม่ได้ถึงมงใหญ่แกรนด์ไทยครับ
อืม ค่ะโอเค
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บอสจ๋าทางบ้านถาม
ทางบ้านฝากถามมาว่า
วันเกิดอุ้มอยากให้บอสอวยพร
เขาไว้เขาเลยไปแล้วนะฮะ
เออที่ผ่านมาบอส